สวัสดีครับนัทจากเพจ Doc Guide นะครับ แล้ววันนี้เกมที่ผมจะมารีวิวก็คือเกม Town Center ครับ โดยที่ Town Center เนี่ยเป็นเกมที่คิดขึ้นโดย Alban Viard นะฮะ โดยที่ Alban Viard เนี่ยก็คือเป็น Designer คนหนึ่งที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเลย เพราะว่าเขาคิดเกมดังๆออกมาหลายเกมมากนะครับ เช่นClinics นะครับ หรือว่า Tramway นะครับ โดยที่เกม Town Center เนี่ยความน่าสนใจก็คือว่าเราเนี่ยจะมาพยายามสร้างเมืองเล็กๆ ที่มันอยู่ในพื้นที่จำกัดเนี่ยออกมาในรูปแบบสามมิตินะฮะ โดยที่เกมนี้มันจะมีเงื่อนไขในการเจริญเติบโตของเมืองเนี่ยออกมาแบบในลักษณะแบบ เป็นแบบสามมิติหมดเลยนะ แล้วก็การทำคะแนนเนี่ยมันก็จะเกิดจากการที่เมืองเรามันโตขึ้นแบบเป็น chain combo ไงครับ เกมนี้ก็เลยมีความน่าสนใจในลักษณะของการสร้างเมืองมากๆนะครับ แล้วก็ puzzle เนี่ย ความยากเนี่ยกำลังดีไม่ได้ยากมากจนเกินไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธี set up และวิธีการเล่นเกมนี้เป็นยังไงครับ
แล้วก็มาถึงวิธี set up และวิธีการเล่นของเกม Town Center นะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตเซตเป็นแบบสำหรับเล่น 2 คนนะครับ แต่ว่ากระดานของ Player เนี่ยผมจะเอามาแค่กระดานเดียวเนาะจะได้ประหยัดพื้นที่นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยมันก็จะเกมนี้มันจะมี cube สีอยู่ทั้งหมด 6 สีนะครับ ก็คือจะแบ่งเป็นสีม่วงนะฮะ อันนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นเหมือน town hall ของเรานะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นสีแดง อันนี้คือออฟฟิศ อันนี้คือเป็นโซนของ บ้านเรือนนะครับ ก็คือ residential area นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น commercial นะครับคือโซนธุรกิจ อันนี้เนี่ยจะเป็น power plant หรือว่า โรงไฟฟ้า แล้วก็อันนี้สีดำเนี่ยจะถือว่าเป็นโรงจอดรถนะครับ หรือว่าจะเป็น elevator ก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมี reminder บอกอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็เลือก สีมานะครับ ซึ่งเกมนี้เขาจะให้มาทั้งหมด cube เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 8 สีเนาะคือเกมนี้เล่นได้สูงสุด 8 คนนะครับ ถ้าเกิดใช้ 2 กล่องนะ ต้องซื้อ 2 กล่องจะเล่นได้ 8 คน ซึ่งเขาจะให้ cube สำรองมาด้วยในแต่ละสีนะครับ ก็คือเราก็เลือกสีที่เราชอบเนาะ ก็อย่างเช่นสมมุติว่าผมเลือกมาเป็นสีฟ้ากับ สีส้มนะครับ ก็ให้เอา cube เนี่ยไปวางไว้ที่เลข 3 นะครับ มันจะมี starting ตรงนี้อยู่นะครับ ก็ให้ไปวางไว้ที่เลข 3วางไว้ตรงนี้ นะครับ ก็คือเริ่มต้นมีเงิน อันนี้คือ tax เงินนะครับ ก็คือคนละ 3 ถัดมาเนี่ย ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะได้รับ cube ที่เป็น town hall เนี่ยสีเนี่ยครับ1อันนะครับ ให้เราไปวางในบริเวณโซนของกระดานเราที่ไม่มีเลข-1ก็คือโซนตรงนี้จะวางตรงไหนก็ได้นะครับ สมมติผมวางตรงกลางแล้วกันเนาะจะได้ง่ายๆ ถัดมาเนี่ยเราก็จะมีถุงนะครับ เอาไว้จั่วนะครับ เป็นถุงอย่างนี้ที่เขาให้มา เราจะทำการ ใส่ pool cube พวกนี้ลงไปในถุงนะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเอาออกไปเลย ถัดมาเนี่ยเราจะใช้สีแดงนะครับ3อันต่อ1 player นะครับ เล่น2คนก็ใช้ทั้งหมด6อันนะ ผมก็หยิบไป6อัน ถัดมาสีเขียวนะครับ จะใช้ คนละ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเล่น 2 คนก็ใช้ทั้งหมด 12 cube นะครับ นี่6นี่4ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะใช้คนละ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ 2 คนก็ใช้ทั้งหมด 6 cube สีเหลืองเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 4 ต่อคนนะครับ ก็ใช้ทั้งหมด 8 ส่วนสีดำเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 4 เหมือนกันนะครับ ก็คือใช้ทั้งหมด 8 โอเคนะครับ แล้วเราก็ mix ลงไปในถุงให้เรียบร้อยนะครับ ก็ mix ถุงให้เรียบร้อยเนาะ ก็เรียบร้อย อันนี้ก็คือเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ก็อันเนี้ยเราก็พร้อมจะเล่นแล้วครับ เกม Town Center นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการเล่นเกม Town Center กันนะครับ เกม Town Center เนี่ยเขาจะมี phase บอกอยู่นะครับ อันนี้เป็น phase เนาะซึ่งจะบอกอยู่ตรงกระดานตรงนี้ โดยที่ phase แรกเนี่ยคือ investment phase นะครับ investment phase คืออะไรก็คือว่าเราเนี่ยจะจั่ว cube จากในถุงเนี่ยนะครับ ตามจำนวนผู้เล่น คูณ2นะครับ เช่นสมมติผมเล่น 2 คนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องจั่วมาทั้งหมด4 cube นะฮะ ก็จั่วมา4 cube แบบนี้ ให้เวลาจั่วเสร็จเนี่ยก็ให้วาง cube ไว้แบบนี้ 1 2 แล้วก็ทำเป็น tower นะครับ อย่างนี้ 3 4มันจะเป็น cube แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น 2 แถวแบบนี้ นะ ซึ่งตรงเนี้ย เริ่มจากผู้เล่นคนแรกนะครับ ก็คือคนที่เป็นคนจั่วถุงเนี่ยนะครับ คือ first player นะครับ ก็คนที่เป็นคนจั่วเนี่ยจะเริ่มก่อนนะครับ ก็คือเลือกเนี่ยเวลาเลือกเนี่ยให้เราเลือก cube ข้างบนก่อน เพราะฉะนั้น คนแรกเขาก็จะเลือกได้ไม่ดำก็จะเป็นสีเขียว สมมติผมเลือกสีเขียวไปนะครับ คนถัดมาด้านซ้ายผมเนี่ยก็คือหรือคนที่2เนี่ยเขาก็จะได้เลือกอันนี้หรืออันนี้นะครับ สมมุติว่าเขาเลือกสีเหลืองไป ถัดมามันจะวนกลับนะครับ เหมือนเล่นพวกคาทานเนี่ยครับ ก็คือว่าคนที่2เนี่ยเขาจะได้เลือกซ้ำทันทีนะครับ ก็คือ reverse กลับมานะครับเขาก็จะเลือกสีดำเนาะคือโดนบังคับนะครับว่าเลือกสีดำแล้วก็ผมก็จะได้เขียว2อันแบบนี้เนาะซึ่งสมมติว่าถ้าเมื่อกี้เนี่ยอย่างกรณีเมื่อกี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ สมมติ ผมเลือกสีเหลืองไปอย่างนี้นะครับ คนที่2เนี่ยเขาเลือกอย่างนี้อย่างนี้นะผมก็จะได้สีเหลืองอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะมีเทคนิคในการเลือก draft หรือว่าตัดเพื่อนด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องดูดีๆสมมติผมเลือกมา2อันนี้นะครับ อีกคนเขาได้ไป2อันนี้นะฮะเราก็แยกกันไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในตาแรกเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าจั่วได้สีแดงนะครับสมมุติว่าเกิดจั่วมาได้ cube แดงในเฉพาะรอบแรกนะให้เอา cube แดงเนี่ยเอากลับเข้าไปในถุงนะครับแล้วจั่วใหม่นะจนกว่าจะไม่ได้ cube แดง เฉพาะตาแรกเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วพอแต่ละคนได้มาเสร็จเนี่ยก็จะเข้า phase ที่2นะครับ phase ที่2เนี่ยก็คือ construction phase นะครับ construction phase ก็คือเราจะเอาไอ้ cube พวกนี้ครับที่เราได้มาเนี่ยเอาไปวาง ในกระดานของเรานะคราวนี้ผมจะอธิบายก่อนว่าแต่ละ cube เนี่ยคือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของเกมแล้วนะครับ เพราะถ้าเข้าใจตรงนี้เนี่ยกับอีก phase หนึ่งคือ phase development คือ phase ข้างหน้าเนี่ยก็จะไม่มีอะไรครับความยากของเกมอยู่ที่2 phase นี้ อันดับแรกคือ cube สีเขียวนะฮะ cube สีเขียวเนี่ยก็คือเป็น residential area เนาะก็คือว่าเป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหมครับ หลักการในการวางของอันนี้ครับก็คือว่า เราเนี่ยสามารถวางตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ฟรีไม่เสียเงินนะครับคราวนี้วิธีการวางเกมเนี่ยครับ สมมติถ้าผมวางอย่างนี้นะฮะ แล้วผมมี cube หนึ่งนะผมจะวางข้างบนอย่างนี้ อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีลิฟต์นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลิฟต์ผมจะพูดอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าอย่างกรณีเนี้ยวางอันนี้ละ ผมวางอย่างนี้นะ อย่างเงี้ย ในเกมเนี้ยเขาเรียกว่าติดกันนะครับ ติดกัน เพราะว่า2 cube เนี้ยมันอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน เกมนี้จะไม่นับแนวเฉียงนะครับ สมมตินะสมมติ ทำให้สมจริงหน่อย สมมติมีลิฟต์อยู่ แล้วผมวางอย่างนี้ข้างบนอย่างนี้ อันเนี้ย ถือว่าติดกันนะครับ ติดกันในแนวขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยนะครับ พุ่งเข้าหากล้องอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือติดกันนะครับสองอันนี้บนล่างก็ถือว่าติดกัน อันนี้กับอันนี้นะครับ ก็ถือว่าติดกันเพราะมันอยู่ชั้น2เหมือนกัน โอเคไหมเนี่ยมันอยู่ชั้น2เหมือนกันนะครับ มันเป็น3มิติเนาะ มันจะอยู่ชั้น2เหมือนกันอย่างนี้นะครับ ก็คือ2อันนี้ถือว่าติดกันนะ เกมนี้ติดกันเนี่ยมันมีทั้งหมด6ทิศนะฮะก็คือทิศนี้ใช่ไหมครับทิศนี้แล้วก็บนล่างเนาะมีทั้งหมด6ทิศนะครับ ก็คือจะไม่นับแนวทะแยงนะอันนี้เรียกว่าติดกันนะ adjacent นะครับใน rulebook จะเขียนไว้แบบนี้ ซึ่งสีเขียวเนี่ยก็คือวางไปเลยนะครับแล้วก็สีฟ้านะครับสีฟ้าก็เหมือนกันนะครับสีฟ้าเนี่ยก็คือวางไปได้เลยเหมือนกัน วางตรงไหนก็ได้ไม่เสียเงินเหมือนกัน เนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับห้ามวางเกินจำนวนชั้นนะครับ เพราะว่าชั้นเนี่ย มันจะ ถูกกำหนดด้วยลิฟต์นะครับ ซึ่ง ผมอธิบายลิฟต์ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือสีดำเนี่ยเวลาวางเนี่ยครับปกติสีดำเนี่ยมันจะเป็น parking นะครับหรือว่าเป็นลิฟต์อันดับแรกเนี่ยสีดำเนี่ยถ้าเขาวางอยู่เดี่ยวๆแบบนี้ นะเขาจะถือว่าเป็น parking นะครับถ้าสมมุติผมวางที่2วางแบบนี้ นะอันอย่างเงี้ย เป็นแนวระนาบเงี้ยอันเนี้ยเขายังถือว่าเป็น parking อยู่นะฮะจนกระทั่งถ้าผมวางสีดำแบบนี้ขึ้นมานะครับขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ มันจะกลายเป็นลิฟต์ทันทีคืออันชิ้นเนี้ยจะกลายเป็นลิฟต์ทันทีนะครับส่วนอันเนี้ยจะกลายเป็น parking ไปเลยนะ เมื่อไหร่ที่เราต่อตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยจะกลายเป็นลิฟต์ทันทีนะฮะแล้วก็เงื่อนไขคือลิฟต์เนี่ยจะใช้ได้เมื่อไหร่ครับลิฟต์จะใช้ได้เมื่อมีโรงไฟฟ้า นะมีโรงไฟฟ้าสีเนี้ยอยู่ติดกันนะครับ ติดก้อนเนี้ยเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าลิฟต์เนี่ยใช้ได้แล้วนะครับแปลว่าผมสามารถวาง cube อื่นๆเนี่ยชั้น2ได้นะครับเกมนี้วางได้สูงสุดทั้งหมด5ชั้นนะห้ามวางเกิน5ชั้น นะ maximum ได้5ชั้นแล้วก็ไอ้ตรงรอบๆเนี่ยครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีเขียนว่า-1อยู่อันนี้คือถ้าเราวาง cube ไว้แถวๆเนี้ยครับตอนจบเกมมันจะ-1แต้มหมดเลยนะแล้วตรงนี้เขาเรียกว่า suburb ก็คือว่าเป็น ชานเมืองนะครับตรงชานเมืองเนี่ยเราจะไม่สามารถวางชั้นที่2ได้เนาะเราไม่สามารถวางขึ้นมาอย่างเงี้ย วางอย่างเงี้ยไม่ได้ นะแล้วก็เพิ่มกฎนิดนึงครับสีเหลืองนะต้องวางชั้นล่างสุด เท่านั้นนะครับต้องวางข้างล่างสุดเท่านั้นวางชั้น2นี้ไม่ได้นะครับแต่มีอะไรงอกอยู่ข้างบนหัวมันอย่างเงี้ยได้ไม่ผิดนะครับแต่สีดำนะครับสีดำเนี่ย ไม่มีอะไรงอกบนหัวอย่างนี้ได้นะครับสีดำเนี่ยห้ามเอาอะไรวางข้างบนเด็ดขาดนะครับสีดำเขาต่อตัวได้แค่ตัวเองเท่านั้นนะส่วนสีเหลืองเนี่ยวางที่พื้นเท่านั้นนะครับ สามารถมีคนอื่นมาต่อหัวได้นะส่วนอันอื่นเนี่ยก็วางปกติคราวนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งคือสีแดง สีแดงเนี่ยมันคือออฟฟิศนะครับสีแดงนี่คือออฟฟิศสีแดงจะพิเศษกว่าสีอื่นนิดนึงตรงที่ว่าเวลาเราวางสีแดงลงไปครับเราต้องจ่ายเงินด้วยนะครับ5ดอลลาร์นะครับต้องจ่ายเงินตรงนี้5ดอลลาร์คือต้องลดพูดง่ายคือลดแต้มอ่ะสมมติว่าผมมีอยู่5ดอลลาร์สมมติผมมี10ดอลลาร์เลยอย่างนี้ผมวางสีแดงลงไปตรงนี้ สมมติวางไปตรงนี้ แบบนี้นะครับผมต้องจ่าย5ดอลลาร์เพราะนั้น10ก็ลงเหลือ5แบบนี้คราวนี้ถามว่าอ้าวสมมติถ้าจ่ายไม่ได้ทำไงก็ต้องทิ้งสีแดงอันนี้ครับ นะครับทิ้งไปเลยนะครับทิ้งออกข้างนอกไปเลยนะไม่ใช่ทิ้งกับถุงด้วยนะทิ้งออกข้างนอกไปเลย นะประมาณนี้ นะครับ ส่วนคิ้วอื่นๆสมมุติว่าถ้าแบบเราวางไม่ได้หรือเราไม่อยากวางเนี่ยนะครับ ให้เราเอาคิ้วที่เราวางไม่ได้สมมติเช่นผมแบบโอ้เต็มหมดแล้วสมมตินะสมมติอย่างเงี้ยผมแบบโอ้ได้สีดำมาไม่อยากวางเลยติดลบอย่างเงี้ยผมสามารถเอาอันนี้ครับคืนถุงไม่ได้เนาะประมาณนี้นะครับ ก็จะถือว่าเสียสิทธิ์ในการสร้างไปนะ กฎการสร้างก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ถัดมาก็คือว่าเฟสที่3เนาะเฟสที่3อันนี้คือ development phase นะซึ่งเฟสนี้เป็นเฟสที่ผมว่าเข้าใจยากที่สุดในเกมนี้ละนะครับก็เฟสนี้ก็คือว่าเราจะดูว่า มันจะมี เขาเรียกว่าบ้านเรือนกับ ย่านธุรกิจเนี่ยมันจะโตขึ้นมานะครับมันจะโตยังไงได้บ้างล่ะใช่ไหม ก็คือเราจะดูอย่างนี้ครับอันดับแรกคือเราจะดูว่าสีเขียวเนี่ยมันโตได้ไหม เวลาโตได้ไหมเนี่ยดูยังไงให้เราดูว่า แต่ละอันสมมตินะเดี๋ยวผมเอาออกก่อน อ่ะ ยกตัวอย่างแบบนี้ สมมติ แต่ละ unit ของสี เขียวเนี่ยครับ เขาเนี่ยมีสีแดงนะบวกกับสีม่วงนะ มากกว่าหรือเปล่านะครับคำว่ามากกว่าแปลว่าอะไรก็คือว่าสมมติอันนี้ใช่ไหมครับ สมมติจะเป็นอย่างนี้ดีกว่าจะเข้าใจง่ายกว่า เนี่ยสีนี้สีเขียวเนาะรอบๆสีเขียวอันนี้ครับคำว่า adjacent เนาะก็คือรอบทิศนี้ทิศนี้แล้วก็ด้านบนด้วยเนาะ มีสีแดงบวกกับสีม่วงกี่อันนะครับอันเนี้ยมันมี2อันถูกไหม และอันเนี้ยมันมีอันเดียวใช่ไหมนับจำนวนคิวเนาะเนี่ย มากกว่า คราวนี้พอมากกว่าปุ๊บสีเขียวเนี่ยมันจะโตนะครับเวลาโตเนี่ยโตยังไงได้บ้างใช่ไหมเราก็โตตรงไหนก็ได้ที่มันเป็น adjacent กันก็คือโตตรงนี้ได้นะครับโตข้างบนนี้ได้นะแต่มันจะโตอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเยื้องกันเนาะอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับอย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะโตได้อย่างนี้ก็คือติดลบใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยผมโชคดีผมโตอย่างนี้ได้เพราะว่าผมมีลิฟต์ ถ้าผมไม่มีลิฟต์ ก็แปลว่าผมต้องโตตรงนี้แทน นะครับเกมนี้ถ้าโตได้บังคับโตนะมันไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงการโตได้นะบังคับโตเสมอ สมมติอย่างนี้ผมโตได้ผมก็โตอย่างนี้ นะก็คือสีเขียวเนี่ยเราจะดูว่ามีสีแดงนะครับกับสีม่วงรอบๆมันเนี่ย เกินกว่าไหมนะเกิดจำนวนคิ้วเนี่ยเกินกว่าจำนวนคิ้วนี้ไหมนะครับถ้าเกินกว่าปุ๊บโตทันทีนะครับสมมติเช่นอย่างเงี้ยพอโตไปแล้วใช่ไหมแปลว่าอะไรแปลว่ารอบหน้าเนี่ยอันนี้เขา2ชิ้นเนาะแต่รอบตรงเนี้ยเขามี2ชิ้นเหมือนกันแปลว่าอะไรมันเท่ากันเพราะฉะนั้นมันจะไม่โตนะเพราะฉะนั้นผมอ่ะจะต้องไปหาสีแดงมาเนาะซึ่งสีแดงจะอยู่อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าอยู่อย่างนี้เนี่ยก็เท่ากับว่ารอบๆเขามี3ชิ้นใช่ไหมเขาก็จะโตเพิ่มแต่คราวนี้พอจะโตเพิ่มโตไงอ่ะมันโตขึ้นมาไม่ได้แล้วเพราะวันนี้มันชั้น2เนาะมันแม็กแล้วผมต้องสร้างอันนี้ขึ้นมาก่อนเป็นชั้น3นะผมก็ต้องมาสร้างอย่างนี้แทน หรือผม extend สร้างมาตรงนี้ก็ได้ถูกไหมเพราะว่าอันนี้กับอันนี้มันชั้น2มันติดกัน ประมาณนี้นะฮะ โอเค ถัดมาเราก็จะดูว่า สีฟ้าจะโตไหมวิธีดูว่าสีฟ้าโตไหมดูยังไงก็คือเราจะดูว่ารอบๆสีฟ้าเนี่ยครับที่ adjacent เขาทั้งหมดอ่ะ มีจำนวน unit นะเน้นว่าเป็นจำนวน unit ไม่ใช่จำนวน cube นะครับของสีเขียว มากกว่าสีฟ้าหรือเปล่า แปลว่าอะไรสมมติ เป็นอย่างนี้ สีฟ้าเนี่ยครับ รอบๆเขาอะ คือมีสีเขียวอันนี้อยู่ถูกไหมสีเขียวเนี่ย ไอ้3ชิ้นเนี้ยถือว่าเป็น1 unit เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาอยู่ติดกันหมดถูกไหมเนี่ยเขาอยู่ติดกันหมดเลยเนาะ แสดงว่าอันเนี้ยมี1 unit อันนี้ก็มี1 unit เพราะฉะนั้นจำนวนเท่ากันสีฟ้านี้จะไม่โต นะฮะตรงกันข้ามครับสมมุติ ถ้ามีอย่างนี้ สีฟ้าอันเนี้ยถูกล้อมรอบด้วยอันนี้1 unit ถูกไหมครับอันนี้อีก1 unit ตรงเนี้ยเขาถูกล้อมรอบด้วยสีเขียว2 unit เพราะฉะนั้นสีฟ้าเนี้ยจะโตครับเวลาโตก็เหมือนกันเหมือนเดิมโตอย่างนี้ โตขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่โตเฉียงไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็โตอย่างเงี้ยถึงจะถูก ประมาณนี้ นะซึ่งสมมุติเราก็จะเห็นว่ามันเนี้ยมันมีสีฟ้า2จุดถูกไหมเราก็สามารถจะเลือกว่าเราจะโตตรงไหนก่อนก็ได้นะครับโตตรงไหนก่อนก็ได้ สมมติ ถ้าสมมติเป็นอย่างนี้ ฟ้าเนี่ยมี2คิ้วถูกไหม แต่จำนวน unit รอบๆมันอะที่ติดกับไอ้สีฟ้าเนี่ยมันมีทั้งหมด2เท่ากันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่โตเหมือนกัน โอเคนะ ถ้าอย่างนี้เป็นอย่างนี้อันนี้ก็จะโตวางอย่างนี้1ส่วนอันนี้จะไม่โตนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ติดอันนี้1อันแค่นั้น เนาะเกมนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่เวลาโตอะครับมันอาจจะเชื่อมอย่างนี้ก็ได้นะสมมติ นะ สมมติเป็นอย่างนี้ สมมติว่าโตได้นะสมมติว่าโตได้ อ่ะ สมมุติว่าโตได้ ผมสมมุติอย่างนี้ อ่ะสมมติผมโตสมมติสีเขียววันนี้ครับมันมี4ชิ้นเนาะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน มี3ชิ้นอย่างนี้นะครับแต่ว่ารอบๆเขาอะมีแดงบวกม่วงอะ4ชิ้นใช่ไหมเพราะนั้นไอ้ unit นี้มันจะโตได้คราวนี้สมมติเกิดผมโตแล้วผมมาโตอย่างนี้ แปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ unit ตรงนี้ครับมันเชื่อมกันเป็นก้อนเดียวกันหมดเลย เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสีฟ้าพวกนี้มันก็จะไม่โตตามเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราโตเราก็ต้องคิดด้วยว่าเฮ้ยเราจะเชื่อมกันไหมนะครับเพราะว่าการเชื่อมกันเนี่ยมันก็มีข้อดีเหมือนกันมันจะทำให้ได้แต้มตอนจบเกมเยอะนะฮะซึ่งเดี๋ยวแต้มตอนจบเกมค่อยมาพูดอีกทีหนึ่งนะอันนี้คือการโตนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการโตแค่นี้นะครับก็คือสีเขียวเนี่ยจะโตเมื่อ จำนวน cube ของสีแดงบวกกับสีม่วงเนี่ยจำนวนเยอะกว่า นะครับที่อยู่รอบๆมัน นะครับว่ารอบๆก็คือ adjacent เนาะตามกฎที่ผมบอกนะครับก็คือแนวนอนแนวตั้งแล้วก็แนวบนล่างนะครับไม่เอาทะแยง นะถัดมา สีฟ้าเนาะดูจำนวน cube ของสีฟ้านะครับแล้วก็ดูว่ารอบๆเขาอะครับมีกลุ่มนะกลุ่มของสีเขียวเยอะกว่าหรือเปล่าเยอะกว่าจำนวน cube เขาหรือเปล่าเนาะเช่นถ้าสมมติอันนี้มี1 cube ใช่ไหมครับรอบๆเขามีสีเขียว2 unit ก็แปลว่าอันเนี้ยจะโต ประมาณนี้แต่สมมติโตมาอย่างนี้ จะกลายเป็น2ชิ้นถูกไหมแต่ตรงเนี้ยรอบๆมี2เพราะฉะนั้นอันเนี้ยรอบหน้าไม่โตแล้ว นะโอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะจบสำหรับ phase การโตนะครับในกฎเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราเล่นกันหลายๆคนเนาะเกิด cube มันไม่พอที่จะโตสมมติ cube ใน supply ตรงนี้มันไม่พอนะครับเวลาโตให้เอา cube จาก supply เนาะสมมติ cube ตรงนี้มันไม่พอนะครับทำยังไงเขาบอกว่าให้ผัดกันโตทีละ1 cube ก่อนนะครับโต1 cube คนที่2โต1 cube เนาะคนที่3โต1 cube คนที่4โต1 cube อย่างงี้นะเสร็จแล้วเริ่มจากคนที่4เนาะวนกลับมาวนกลับไปกลับมาอย่างงี้นะครับจนกว่าตรงนี้จะหมดนะ แล้วก็ดูว่าโตได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับแต่ละคนก็จะโตไม่เท่ากันประมาณนี้นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็น phase ที่4นะ phase ที่4ก็คือเป็น phase ที่เราจะได้รับ income นะคราวนี้ไอ้ phase income เนี่ยเราจะได้เงินนะเงินได้มาจากไหนบ้างนะครับอันดับแรกเลยคือ town hall ของเรานะก็คือสีม่วงเนี่ยเราจะได้อยู่แล้วคือรอบทุกรอบเนี่ยเราจะได้เงินอยู่แล้ว1ดอลลาร์ ถัดมา สีดำนะสีดำที่เป็น parking lot นะครับไม่ใช่ elevator เนาะอย่างเงี้ยเป็น elevator ไม่ได้เนาะแต่ถ้าเป็น parking lot อย่างเงี้ย เนาะ parking lot อย่างเงี้ยครับเขาจะได้1ดอลลาร์ต่อ cube นะครับที่อยู่รอบๆเขา เนาะรอบๆเขา ก็คืออยู่ติดกับเขาอะนะครับซึ่งสูงสุดมันก็คือได้แค่ไม่เกิน4ดอลลาร์อยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวสีดำเนี่ยเราวางอะไรข้างบนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะได้อย่างมากก็เนี่ยได้แค่เนี้ย เนี่ย1 2 3 4สูงสุดแล้วนะครับถ้าสมมติผมวางแบบนี้ อ่ะแล้วเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยถือเป็น parking lot ถูกไหมครับ รอบๆ parking lot มีกี่อัน 1 2 3 4 5 6เนาะไม่นับแนวทะแยงเนาะมันก็จะเนี่ยก็ได้6ดอลลาร์ก็ขึ้นไป6ดอลลาร์1 2 3 4 5 6 แบบนี้นะอันนี้คือ parking lot นะครับก็ดูว่ามีกี่ cube ติด parking lot นะ อ่ะถัดมาอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือ commercial area เนี่ยเขาจะผลิตเงินให้เรานะครับ เราจะเหมือนไปเก็บภาษีเขา ซึ่งเงื่อนไขในการเก็บภาษีสีฟ้าเนี่ยคือเราเนี่ยจะต้อง ให้ไฟเขาด้วยนะครับ เราต้องเลี้ยงไฟเขาเนาะเขาจะต้องได้รับไฟฟ้านะครับ ได้รับไฟฟ้าคือไงก็คือเขาอยู่ติดสีเหลืองนั่นแหละนะครับ ติดสีเหลืองยังไงก็ได้เนาะ ตามที่ผมบอกเนาะแนวนี้ แนวนี้ แนวบนล่างเนาะ ติดเมื่อไหร่ถือว่าได้ไฟทันที เช่นสมมติมันไม่มีอันนี้เนาะ แล้วผมต่ออย่างนี้ ปึ๊บ สมมตินะ สมมติต่อได้อ่ะและอันเนี้ยไปวางทับสีเหลืองอย่างนี้ เนาะ อ่ะอย่างเงี้ย ก็แปลว่า ไอ้ก้อนเนี้ยสี่ชิ้นเนี้ยมันเป็นก้อนเดียวกันถูกไหมครับ แล้วมันอยู่ติดสีเหลืองด้วย แปลว่าไอ้เนี้ยได้ไฟเลี้ยง ประมาณนี้ นะฮะเขาจะผลิตเงินให้คราวนี้ไอ้วิธีการผลิตเงินเกมเนี้ยครับเขาจะบอกว่าให้เราดูจำนวน cube เป็นหลักเนาะสมมติเนี้ย4 cube ใช่ไหมครับ ก็จะได้1บวก2บวก3บวก4เนาะแล้วก็ให้ดูความสูง นะครับของไอ้ก้อนเนี้ยความสูงก้อนเนี้ยคือ2นะครับ ถ้าสูง 2 จะได้เพิ่ม 1 บาท สูง 3 จะได้เพิ่ม 2 บาท เพิ่มอีก 2 บาทนะเป็น1บวก2บวก3บวก4อย่างเงี้ย คราวนี้ฟังดูยากเนาะแบบงงเอ้ยโอ้โหคำนวณยากจังใช่ไหมครับ เขามีวิธีคำนวณให้ตรงนี้ครับ ง่ายมากนะสมมติมันจะมีคำว่า height อ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู มันจะมีคำว่า height ใช่ไหมเนี่ยกับไซส์ นะอย่างงี้ อ่ะเราดูยังไง อันนี้ครับมีกี่ชิ้น 4 ชิ้นถูกไหมอ่ะสมมตินะผม mark ไว้ให้ สมมติไซส์เนาะมี 4 ชิ้นใช่ไหมครับ height สูงเท่าไหร่ครับ สูง 2 ใช่ไหมเราก็ลากเส้นตัดจุดตัดมานี้4กับ2นี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้เงิน 11 ดอลลาร์ครับ แค่นี้เอง สมมติ สูง 3 เนาะแต่ว่าไซส์เนี่ยมีแค่ 2 ชิ้น เพราะฉะนั้นคุณก็ได้ 6 ดอลลาร์นะครับ อันเนี้ยใช้อันเนี้ยดูได้เลยนะไม่ต้องจำก็ได้ใช้วิธีดูอย่างเงี้ยเอาดูนะดูว่าจำนวนก้อนนั้นนะเท่าไหร่นะครับ แล้วสูงเท่าไหร่เนาะแต่เน้นว่าต้องมีไฟเลี้ยงเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีไฟเลี้ยงเขาจะไม่ให้เงินเรานะครับคิดแยกกันไปทีละก้อนเนาะอย่างก้อนนี้ได้เงิน ก้อนนี้ไม่ได้เงินเนาะเพราะมันไม่มีไฟเลี้ยง ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็คือรับเงินนะครับ พอรับเงินเสร็จปุ๊บ phase ถัดไปเนี่ยก็คือเป็น phase ที่แต่ละคนนะครับ สามารถเลือกนะครับ ที่จะซื้อ โรงไฟฟ้าหรือว่า elevator นะสมมตินะหรือซื้อ elevator เพิ่มได้นะครับ เลือกอันใดอันหนึ่งเนาะก็เริ่มจากผู้เล่นคนแรกที่เขาได้ถุงไปเนาะก็เลือกเอาว่าจะซื้ออะไรนะครับ ก็กฎการซื้อก็คือว่าถ้าสมมุติเป็นเราซื้อสีเหลืองอันแรกในเมืองไม่มีสีเหลืองเลย ก็จะ5ดอลลาร์นะครับ ถ้าซื้อเป็นอันที่ 2 เช่นสมมติเนี้ยมันมีอยู่แล้ว1อันถูกไหมเนี่ยมันมีอยู่แล้ว1อัน ผมซื้อเป็นอันที่2เนี่ยมาวางตรงนี้ อันเนี้ยอันละ10ดอลลาร์นะครับ ก็ลดเงินไป เช่นเดียวกันอันนี้สีดำเนี่ยถ้าเป็นอันแรกของเมืองก็5เหมือนกันอันที่2ก็เป็นเนี่ยอันเนี้ยสองอันแล้วถูกไหมถ้าผมซื้ออันนี้ไปอันที่3เนาะอันนี้15ดอลลาร์ นะครับก็เกมมันก็มีความยืดหยุ่นเนาะสมมุติว่าแบบซวยแบบจั่วไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างสำคัญกับเกม อ่ะก็จบนะครับสำหรับเฟสที่5เนาะ แล้วเราก็จะถือว่าจบรอบหนึ่งนะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้ถุงเนี่ยครับให้กับคนทางซ้ายมือเรานะครับแล้วเขาจะเป็น first player รอบถัดไปแล้วเขาก็จะเป็นคนจั่วนะแล้วก็เริ่มไอ้เฟสจั่วใหม่นะสร้างใช่ไหมโต รับเงินแล้วก็ซื้อของเพิ่มเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจน ของอ่ะมันหมดถุงนะครับก็คือเล่นทั้งหมด10รอบนะครับ10รอบปุ๊บก็จะจบเกมนะครับพอคราวนี้จบเกมเนี่ยเราจะ มาคิดคะแนนตอนจบเกมเนาะคิดยังไงบ้าง อ่ะ เงินนะครับทุกๆ5ดอลลาร์ที่เรามีเหลือนะครับอย่างเช่นสมมติตอนนี้ผมมี35ดอล กับมี31ดอลอย่างเงี้ยนะหาร5ไปเลยนะครับก็อันเนี้ยก็จะได้7แต้มนะครับแล้วก็อันเนี้ยก็จะได้ทั้งหมด31ใช่ไหมก็ได้6แต้มนะก็ลดไปเหลือ6แต้มกับ7แต้มแบบนี้ อันนี้คือเงินนะครับเอามาหาร5เนาะเขาจะเขียนไว้อยู่ นะเนี่ยเงินทุกๆ5ดอลเป็น1แต้ม นะ แล้วถัดมาเราจะมาดู residential เนาะก็คือสีเขียวนะครับที่เขาไม่เคยให้เงินเราเลยเนี่ยนะแต่เราจะดูว่าเขาได้รับไฟเลี้ยงไหมนะครับถ้าเขามีไฟเลี้ยง นะสมมติเขามีไฟเลี้ยงอย่างงี้ unit ไหนมีไฟเลี้ยงก็จะได้เงินมานะครับได้แต้มนี่ไม่ใช่ได้เงินได้แต้ม ซึ่งการคิดแต้มอะครับก็คือคิดเหมือนเมื่อกี้เลยเช่นสมมติอันเนี้ย2ชิ้นถูกไหมครับ2ชิ้นสูง2ใช่ไหมเหมือนเดิม2ชิ้นสูง2นะผมก็จะได้แต้มไปเลย4แต้ม ส่วนอันนี้ เสียดายมากไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันไม่มีไฟเลี้ยงสมมติถ้าโชคดีหน่อยมีไฟเลี้ยง มีไฟเลี้ยงอย่างเงี้ย เนาะก็อันนี้3ชิ้นใช่ไหมครับเนี่ย3ชิ้นเนาะ3ชิ้นอ่ะ3ชิ้นสูง2ก็3ชิ้นใช่ไหมครับสูง2ได้ไปอีก7แต้มนะครับประมาณนี้ เราก็เลื่อนแต้มกันไป นะสมมติเลื่อนแต้มไปเสร็จปุ๊บตอนสุดท้าย คิ้วที่อยู่รอบนอกของเมืองเนี่ยครับ ก็จะติดลบไปคิ้วละแต้มอันนี้1แต้ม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 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลดแต้มกันไปใครมีแต้มมากที่สุดก็เป็นผู้ชนะไปนะครับถ้าสมมุติแต้มเสมอกันดูยังไงก็คือเราจะดูว่าชั้น5นะถ้าผมสร้างได้5ชั้นนะชั้น5เนี่ยมีใครมีคิวเยอะสุดในชั้น5คนนั้นชนะ ถ้าเท่ากันอีกก็ดูชั้น4ชั้น3ชั้น2เรียงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ใครแต้มเยอะสุดก็เป็นผู้ชนะของเกมนี้ไปนะฮะก็ จบแล้วนะครับกับ การ วิธีการเล่นของเกม Town Center นะผมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะตรงนี้มันจะมีนี้ด้วยนะ ข้างหลังเนาะมันจะมีแบบแคบลงเห็นไหมมันจะมีตรงเนี้ยแคบลงเนาะแล้วรอบๆมันจะแบบแต้มลบเยอะนะครับก็แล้วแต่นะอันนี้เลือกเล่นได้ตามสะดวกนะฮะ ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับถ้าเป็นโซโล่เนี่ยเวลาเล่นคือเขาบอกว่าให้จั่ว3เวลาเราจั่วคิ้วจากถุงอะนะถ้าเล่นคนเดียวก็จั่ว3เนาะจั่ว3แล้วก็เลือกนะครับเลือก1อันนะกลับเข้าถุงแล้วก็ 2 อันเนี้ยเราต้องไปวางในเมืองนะครับถ้าโซโล่นะต่างกันแค่นี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับ วิธีการเล่นของเกม Town Center เนาะก็ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา รอดูคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าผมคิดเห็นยังไงกับเกมนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้ามีปัญหาสงสัยยังไงสอบถามมาที่เพจก็ได้นะครับ ยินดีตอบให้นะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนขอบคุณนะครับ